ยังอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะ แล้วก็บริเวณนี้เขาเรียกว่าแหลมสักจะมาดูอารยธรรมวัฒนธรรมของเรียกว่าชาวเปอรานากันมีเชื้อสายระหว่างจีนกับคนมุสลิมค่ะ
โรตีเนี่ยเป็นของปากีนะครับเนี่ยแล้วน้องเขาบอกขายไม่ดีผมบอกใจเย็นๆอย่าทิ้งนะ
แกงเสม็ด แกงเคยบอลนา นี่คือวิวจากห้องเรา แล้วก็นี่ค่ะคือวิวที่ติดริมทะเล Madame Tuang The Journey มีโรงแรมเล็กๆ น่ารักที่ชื่อว่าบุหลันอันดาบาบารีสอร์ทค่ะนำเสนอเรื่องราวของอาหาร เรียกว่าเป็นแบบบ้าบาย่าหยาที่เป็นอาหารที่หาทานยากหาดูยากนะคะ จะเป็นยังไงตามเข้าไปเลยค่ะ เจ้าของที่นี่นะคะ
บุหลันอันดาบาบารีสอร์ท
ค่ะ
ครับผม
พี่กวนคะ ข้างหน้าตรงนี้วิวอลังการมากเลยอะ่ะ
ครับผม
มีอะไรบ้างพี่กวนอธิบายให้หน่อย
คือตรงนี้เป็นดินแดนที่เป็นสุดแหลมของแหลมสัก แล้วก็ด้านใต้นี่นะครับ มันจะเป็นช่วงเปิดระหว่างอันดามันด้านนอกด้านใน ฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกเนี่ยภูเขาจะล้อมโอบไว้เป็นปราการที่ทำให้ป้องกันคลื่นลม แล้วก็ภัยพิบัติทางทางทะเลทั้งหมดเลย เพราะที่แหลมสักเนี่ยจึงเป็นดินแดนที่เป็นชัยภูมิที่ดีไม่มี
พี่บอกว่าตอนสึนามิอ่ะไม่ไม่โดน
ที่นี่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
และ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
เกาะข้างหน้าตรงนั้นคือ
ก็ข้างหน้านี้เป็นภูเขาฮะเขาเรียกว่าแหลมมาลง แล้วก็เลยไปเนี่ยก็จะเป็นเกาะยาว เลยเกาะยาวไปก็เป็นเกาะภูเก็ต พังงาก็อยู่ด้านโน้น
อืม ชาติพันธุ์ของ
ของจีนที่มาแต่งงานกับคนพื้นถิ่นทางด้านภาคสุดมาลายูนะฮะสิงคโปร์มาลากาปีนังไล่มาอันดามันกระบี่พังงาภูเก็ตตรังสตูลระนองเนี่ยครับแล้วพอมีลูกเนี่ยลูกชายเนี่ยเขาจะเรียกว่าบาบา เราเชื่อว่าเป็นคำอินเดียใต้ที่แปลว่าพ่อทูลหัวแต่พอมีลูกสาวเนี่ยเขาจะยืมคำของสเปนมาคือดอนน่า
อืม อืม ดอนน่า
อ่าเพราะดอนในเด็กผู้ชาย ดอนน่าเนี่ยผู้หญิงแต่ว่าเสียงของสเปนมันขึ้นนาสิกเป็นดอนย่า
ดอนย่าอืม
แล้วพอจีนมาใช้มันใช้เป็นยอนย่า แล้วพอมาถึงภูเก็ตเพี้ยนเป็นย่าหยาเราเลยได้ยินว่าบาบาย่าหยาแต่ถ้าไปปีนังไปมะละกาไปสิงคโปร์จะได้ยินคำว่าบาบายอย่าถ้าหากว่าอยู่แถวปีนังอ่ะพวกอินเดียที่มาจากอินเดียใต้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า
อืม ย่าหยา บาบาย่าหยาอ่ะ
Indian Peranakan ที่ยอดทาวที่มีเมืองลิตเทิลอินเดียอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของเขาไงเพราะมันถูกกลืนเพราะคำว่าเปรนากันจึงหมายรวมว่าเป็นพวกเราคือจีนเปรนากันเป็น Chinese เปรนากันนานๆเข้า Chinese ไม่ต้องไปใช้ขยายนาม
ก็เป็นปรณกัน
เป็นเปรนากันก็คือพวกเราเลยเพราะเปรนากันนี่แปลว่าเกิดที่นี่ แปลว่าคนที่เกิดที่นี่เด็กที่เกิดที่นี่
เกิดที่นี่
ครับ
แล้วก็มีเชื้อสายจีน
มีเชื้อสายจีน ถึงหม่ำกวนเนี่ยคือแกงจืดมันแก้ว
แกงจืดมันแก้ว
ครับแต่ว่ามันแก้วเนี่ยเราจะใส่ ปลาหมึกแห้ง
โอเค
เครื่องอยู่หือแล้วก็มีกุ้งแห้งด้วยแล้วก็มีหมูของปลาจุกเครื่องครับ
ปลาจุกเครื่อง
ใช้ปลาลังนะฮะต้องเป็นปลาลังสดแล้วตัดหัวออกแล้วก็เลาะเอาเนื้อกับกระดูกกลางออกแล้วเอาเนื้อนั้นนะฮะมาผสมกับปลาชนิดหนึ่งทำเป็นเครื่องใส่เครื่องแกงนะครับแล้วยัดกลับเข้าไปแล้วทอด
เหรอฮะ อ๋อ
ไม่เคยทานมาก่อนนะคะแล้วก็มีความหอมของเครื่องเทศ
อืม
สมุนไพรแบบไทยๆ อร่อยค่ะ
และอันนี้ก็เป็น
ชอแรงกุ้งคล้ายๆหลนแต่ไม่ใส่เต้าเจี้ยวมันจะมีตะไคร้มากกว่าครับเป็นตะไคร้อ่อน
ไม่ใส่เต้าเจี้ยว นะฮะ
สับปะรดผัดกะปิครับเอาสับปะรดผัดกะปิแหลมสักแท้ๆเลย
อืม
แล้วหลังจากนั้นจึงโรยด้วยหอมเจียวกับกุ้งแห้งมาคั่วมาทอด
โอเคครับ
นี่เป็นแบบครั้งแรกที่กินในชีวิตนะคะ
อร่อย
คือแบบมันได้รสชาติแบบมีทั้งความหวานแล้วก็หอมกะปิเข้ามาเจือแบบลงตัวมากเลย Amazing แล้วก็ใส่พริกนิดๆคือแบบ กินง่ายกินเพลินรสชาติแบบอร่อยกลมกล่อมค่ะ
หมูฮ้องสูตรของฮกเกี้ยนนะครับมีใส่อังโจ้ก็คือพุทราจีนแล้วก็กับเห็ดหอมครับแกงตูมิสแกงตูมิส
ภาษาจีนเชื่อม
แกง
นี่คล้ายๆแกงเหลืองครับแต่ว่าเราจะมีเม็ดตูมิสก็คือเม็ดผักชีไปคั่วครับแล้วก็แล้วก็ตำละเอียดใส่เข้าไปด้วยมันจะมีความหอม
อ๋อเม็ดตูมิสที่คือเม็ดผักชี ครับ
แล้วก็มี ลูกกระเจี๊ยบ
โอเคอันนี้ก็คือตัวอย่างอาหารบาบาในมื้อนี้ครับ
นะครับ ครับผม
Madame Tuang The Journey นะคะมาดามตวงก็ได้รับเกียรติจากโกจูดอีกแล้วนะคะโกจูดเจ้าถิ่นจังหวัดกระบี่ค่ะพามากิน
ยินดีครับ
โรตีเรียกว่าร้านนี้ร้านเด็ด
โรตีร้านเนี้ยพ่อของเจ้าของซึ่งเสียชีวิตไปแล้วเป็นเป็นเพื่อนกับพ่อผมเป็นคนปากี เป็นคนต้นต้นตลับโรตีเนี้ยเป็นของปากีนะครับแล้วก็พอถึงรุ่นรุ่นลูกก็อายุเจ็ดสิบสองสามีเขาเสียไปแล้วก็เหลือ
อืม
เหลือจ๊ะผู้หญิง
ค่ะ
มาทำแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีก็ลูกชาย ลาออกจากการทำงานที่กรุงเทพกลับมาทำเพื่อสืบทอดอาหารแบบนี้นะน้องเขาบอกขายไม่ดีผมบอกใจเย็นๆอย่าทิ้งนะเพราะอาหารนี้เป็นอาหารคู่เมืองของกระบี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็น่าสนใจมากแล้วก็ถึงแม้ว่าที่กรุงเทพอ่ะมันก็จะมีนะแกงอะไรคล้ายๆแบบนี้แต่ตวงมั่นใจว่าที่กระบี่มีความแตกต่างเรื่องของกลิ่น
ครับ กลิ่น
พริกแกงที่มันไม่เหมือนที่กรุงเทพแน่นอน
ครับ ครับ ครับผมอันนี้มันมันเป็นคู่บ้านเมืองกระบี่มานานแล้ว นานแล้วมันนานมากแล้วก็ประมาณหกสิบปีเจ็ดสิบปีแล้วฮะครับผมลองดูครับมาดามลองดูครับ
นี้โรตีแกงเนื้อค่ะ อืม มีความแตกต่างที่แบบ แป้งโรตีมีความเหนียว แล้วก็กรอบนอกหอมมากๆพริกแกงเด็ดนะเผ็ดกำลังดีแล้วก็พริกแกงหอมมากๆค่ะ แกงแพะค่ะ แพะเขามีหนังแบบ หนึบๆเนาะ แล้วก็อร่อยมาก โรตีหวานนะคะเป็นใส่ น้ำตาลแล้วก็โรยนมข้น อืม ลงไปนะ
อร่อยครับครั้งแรกที่มากินโรตีแล้วมีแกงครบขนาดนี้ ปกติไปร้านพวกเนี้ยก็คือเป็นโรตีมัสตบะ มีมัสมั่นอะไรพอปะปายแต่วันนี้มันมีครบเลย ทั้ง มัสมั่นแกงแพะแกงเนื้อต้มยำ เนื้อหรือต้มแซ่บเนื้อครับ
ค่ะ
อร่อยครับร้าน
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ท่าเรือค่ะ จากที่จังหวัดกระบี่นะคะ เราจะข้ามไปที่เกาะลันตาค่ะ เราจะมานั่งเฟอร์รี่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าอะไรอะแพขนานยนต์ค่ะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ ตรงนะคะก็มาเจอนี่ค่ะพี่วิชิตนะคะ เป็นนายกสมาคมท่องเที่ยวเกาะลันตาไม่มีใครรู้ดีเท่านี้ละค่ะ พี่วิชิตคะขอถามว่าเกาะลันตาพื้นที่ของเกาะเนี่ย ใหญ่แค่ไหน มีเกาะกี่เกาะที่นี่
อำเภอเกาะลันตานะครับเป็นอำเภอเป็นหนึ่งในแปดอำเภอของจังหวัดกระบี่
อ๋อ
นะครับอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดกระบี่โดยรวมแล้วก็ติดพื้นที่จังหวัดตรังนะครับภูมิประเทศเป็นเกาะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหมู่เกาะลันตาประกอบด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่ทั้งหมด ห้าสิบสาม เกาะ
ห้าสิบสาม
แต่มีคนอยู่อาศัยประมาณห้าเกาะ
อืม
นอกนั้นก็เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติพี่น้องที่อยู่รวมกันบนเกาะเนี่ยประกอบด้วยสี่ชาติพันธุ์หลักๆก็คือจะเป็นมุสลิมชาวไทยมุสลิมที่มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นชาวไทยพุทธชาวไทยเชื้อสายจีนและก็ชาวไทยอุรักละโวยหรือชาวไทยใหม่นะครับซึ่งซึ่งอยู่กันอย่างมีความรักความสามัคคีนะครับ แต่ปัจจุบันกาลันตาเป็นเกาะที่มีความสำคัญในท่องเที่ยวเราก็มองว่ามันมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่เขารู้จักลันตาในอดีตเมื่อ สามสิบ ปีที่ที่แล้วเป็นกลุ่มสแกนดิเนเวียซึ่งเขาเข้ามาเขาเขารักลันตามากเขาเปรียบเสมือนว่าลันตาเป็นบ้านหลังที่สองของเขาก็เลยเรามีห้าชาติพันธุ์ก็คือเป็นกลุ่มของสแกนดิเนเวียด้วย
อืม อื ม ห้าชาติพันธุ์ แสดงว่าสแกนดิเนเวียนี่มีเยอะมากที่นี่ไหม
เยอะครับเยอะเขามีเป็นชุมชนเหมือนวิลล่าแล้วก็มีโรงเรียนที่สอน
อื ม
สอนให้คนสวีเดนหรือคนสแกนเรียนพูดภาษาไทย แล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติซึ่งอยู่บนเกาะลันตาประมาณ สามสี่ โรงด้วย
ค่ะพี่คะเกาะลันตาถ้าจะมาเที่ยวอ่ะมันมีฤดู เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวไหม
เรามีกิจกรรมที่หลากหลาย ถ้ามองในเรื่องของกิจกรรมที่ทางทะเลนะครับ เช่นไปดำน้ำตื้นดำน้ำลึกหรือเที่ยวเกาะแก่งต่างๆ ก็เหมาะสำหรับตั้งแต่เดือนตุลาประมาณนี้ครับ
ตุลา
ปลายตุลาหรือกลางตุลาจนถึงเดือนเมษาหรือพฤษภา ก็คือ
ยาวเลยนะ
ยาวประมาณห้าเดือนก็ช่วงที่มันคลื่นลมสงบพูดง่ายๆช่วงหน้านอกฤดูกาลท่องเที่ยวหรือ green season เราก็มีกิจกรรมอื่น
อื
ที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ทั้งปี
ม ก็เรียกว่ามาเที่ยวได้ทั้งปีแหละแต่ว่าอยู่ที่ว่าชอบแบบไหน
เที่ยวได้ทั้งปี
วันนี้อาหารที่น่าสนใจมากค่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวจะไปดูว่าอาหารมีอะไรนะ
มีหลายเมนูเลยครับ
เราไปดูกันค่ะ ข้าวมันหอยตีเต็บ อืม หน้าตาก็ดูคล้ายๆแบบ หอยนางรมนี่แหละค่ะ
ไม่หนังนะหนังนะ
รสชาติคล้ายๆหอยนางรมนะคะข้าวมันมีความหอมแบบกะทิ
คือคุณเข้าใจไหมคือเราจะมองเฉพาะคนกันเอง
ครับสวัสดีครับผมเดียวทะเลลึกนะครับเป็นชาวเลอุรักลาโวยที่เกาะลันตานะครับ
ค่ะสมะ
สมัครครับ
สมมาสมมาแปลว่าสวัสดี
สมะ ข้าวมันหอยตีเต็บทำยังไงพี่
ต้องเอามีมีมะพร้าวเอามะพร้าวมาแล้วก็ปอกเปลือกแล้วก็ขูดขูดออกมาแล้วก็คั้นน้ำกะทิ และทีนี้เราก็เอาหาเอาข้าวสารแล้วก็มาล้างกับน้ำเปล่าก่อนให้สะอาดแล้วก็ถึงใส่น้ำกะทิลงไปให้ได้พอปริมาณแล้วก็ใส่เติมเกลือเติมเกลือเพื่อจะให้มีความเค็มนิดหน่อยแล้วก็ หุงเหมือนข้าวปกติ
นี่เป็นถือว่าเป็นหนึ่งในอาหารของชาวเล
ใช่ครับเมื่อก่อนชาวเลจะ
กินแบบนี้แหละ
กินแบบนี้แหละแล้วก็ทีนี้หุงข้าวมันแล้วก็ไปอยู่บนโขดหินเลยแล้วก็แล้วก็เอามาเผา
อยู่ เอาแกะหอยเลย
เอาเผาแล้วก็มาแกะเลยกินตรงบรรยากาศที่
ดูโรแมนติกนะพี่ เพราะว่า
แล้วก็ข้าวมันเนี่ยสามารถที่จะกินกับปลาแดดเดียวก็อร่อยมาก
โอ้ว้าวปลาแดดเดียวคือปลานี้เหรอ
เนี่ย ใช่ ใช่ครับก็กินจริงครับ
ปลาเขาชื่อปลาอะไรนะ
อันนั้นปลาสีเสียดครับปกติใช้ปลากระบอกจะมันกว่านี้
ปลาสีเสียด
เดี๋ยวต้องเข้าใจก่อนกรุงเทพปลาเสียดมันเป็นปลาเสียดใหญ่ อันนี้เป็นปลาเสียดเล็กของเราเรียกเสียดเหมือนกันแต่ถ้าเกิดตัวใหญ่อ่ะมันเป็นปลาเขาเรียกปลาสลัด ตัวเนี้ยอร่อยมากเป็นปลาเค็มแล้วมันเป็นปลาฝูงสมัยก่อนแต่ผมตกปลาพวกนี้จะเยอะ แล้วพามาทำปลาเค็มต้องย่างฮะย่างนี่สุดยอดเลยแล้วกินกับแหนมกับพวกแกงเผ็ดแกงส้มแกงกะทิได้ทุกอย่างปลาตัวนี้สุดยอดเดี๋ยวนี้มันจะหาหาน้อยลงละ ก็ทำเค็มแล้วก็ไปต้มจืดอีกที
อืมเนื้อเขาหอมมากเลย
ครับผมนัทชวิค้านะครับจากโรงแรมอันดามันลันตานะครับวันนี้นำเสนอแกงเห็ดเสม็ดปลา
รูปหล่อ นัดรูปหล่อ
ค่ะ
ย่างนะครับเห็ดเสม็ดเนี่ยมันจะมีที่เกาะลันตาปีนึงจะมีแค่ครั้งเดียวก็คือจะเป็นช่วงที่เป็นต้นฝนก็จะเป็นชาวบ้านเนี่ยเข้าไปหาเห็ดปีหนึ่งจะมีครั้งเดียวชาวบ้านก็จะเก็บเห็ดพวกนี้ครับไปขายกิโลนึงประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทอาจจะมีความขมไปปลายลิ้นนิดนึงนะครับ
พี่มี ได้ลองดูอันนี้คือแกงเห็ดเสม็ด
มีพวกพวกไหนอ่ะ งา
อืม แกงเคยบอลนา
เหมือนเหมือนปลาหมึกอะถ้าสมมติว่าเราต้ม
อืม เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มแล้วก็หอมกลิ่นกะปิมากๆค่ะ เนื้อบอนนุ่มนุ่มๆเรียกว่ากลืนลื่นๆ เกือบไม่ต้องเคี้ยวค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นน้ำพริกกะปินะคะหอยติ๊ดเต็บค่ะ อืม เค็มๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็ได้การเคี้ยวสัมผัสจากการเคี้ยว ใส่พริกแบบพริกซอยเข้าไปนี้คือเผ็ดอยู่นะพี่ ผักตามปลามงทอดกะปิทรงเครื่องค่ะ
ชายหาดแล้วก็ได้
อืมปลามงอร่อยมากเลยพี่ ปลากระพงสามรสค่ะ เขาเป็นซอสมะขามนะเปรี้ยวๆหวานๆ ไม่เผ็ดมาก อร่อยเลยค่ะ แล้วก็ถึงที่พักของเราคืนนี้ที่โรงแรม Pimalai Resort and Spa ค่ะ ห้องที่เราอยู่คืนนี้เรียกว่า two bedroom แต่แล้วนี่คือวิวจากห้องเรา มีสระว่ายน้ำที่ หันหน้าไปก็เจอวิวทะเลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ระเบียงที่นั่งเล่น สามารถที่จะนั่งเอกเขนกได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น living room ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญชอบมากๆเลย ก็คือมีครัว
นี่เขาจะมีเครื่องทำกาแฟ มีไมโครเวฟ แล้วก็มีเตาด้วย มีเตาอบด้วย ไหนดูดิ อุปกรณ์จานชามครบ
สามารถที่จะซื้อซีฟู้ดมาทำกับข้าวได้ง่ายๆนะคะ อันนี้คือ living room ตรงนี้ก็นั่งเล่นปาร์ตี้ชิลๆได้ นี่ แล้วก็จะเป็นห้องนอน master bedroom นะคะ ห้องนอนแอบวิวทะเลสวยงามมากๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ นี่เลย เราก็มาดูห้องน้ำมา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  นี่ มีอ่างด้วย แล้วก็มี shower ค่ะ ห้องนะคะ จะมีห้องลักษณะแบบเนี้ยสองห้อง อีกห้องหนึ่งก็คือเดินลงบันไดข้างล่างอีกหนึ่งห้องค่ะ สามารถที่จะพักได้จริงๆตรงนี้เนี่ยห้าคนก็ได้นะคะ สบายๆ Pimalai ลันตา รีสอร์ทแอนด์สปา Madame Tuang The Journey คืนนี้มีนัดดินเนอร์ค่ะ ที่ร้านว่า Mayuri's Bar เรียกว่าเป็นตึกเก่ามีเสน่ห์มากๆนะคะ วิวนี่สุด Amazing เดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของก่อนดีกว่าค่ะ คุณอิดนะคะ หยวนเชิงคือใครคะ
หยวนเซิ่งคือป้ายเก่าของร้านครับ
และร้านนี้คือชื่อ
มายุรีบาร์
มายุรีบามาทำไมมายุรีคะ
ชื่ออาม่าผมครับ
ชื่ออาม่าเลยนะ
ครับคนนี้คือคุณมายุรีครับ
คุณมายุรีคืออาม่า
อาม่าครับ
สวยเลย มีหน้าร้านหล่อจัง
<laughs>
แล้วที่นี่เนี่ยมันเป็นตึกเก่า
ครับใช่ครับ
อายุ
อายุเจ็ดสิบหกปีครับ
ค่ะมีอะไรบ้างที่นี่
มีประวัติศาสตร์รูปภาพโบราณอะไรเก่าๆถ้าถ้าในถนนแถบนี้ก็คือ Little Chinatown ของเกาะลันตานะครับ
โอเค
คือถ้าอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์มาที่นี่ได้เลย
ได้ค่ะ
นี้ก็คือคุณแม่ของอาม่า
คุณแม่
ผมจะเรียกว่าอาจอ
เป็นคนจีนอะไรคะ
จีนฮกเกี้ยนครับมาจากเมืองซีเหมิน
ฮกเกี้ยน อ๋อ
ครับอันนี้คือให้ไข่ไม่ใช่ไม่
อันนี้
คือคือมอบไข่มุกดำให้สมเด็จย่าครับ
เอ่อสมเด็จย่า ค่ะ
แล้วก็เนี่ยครับบ้านเราก็จะทำปลาเค็มแบบนี้มาตั้งแต่ยุค ยุคโบราณเลยครับประมาณ
อืม
เจ็ดแปดสิบปีที่แล้วครับเราเราทำปลาเค็มขาย
ค่ะ
ขายไปส่งไปที่ปีนัง
อ๋อ
อันนี้เหตุการณ์ตอนสึนามิ before after สึนามิ
สึนามิ
โอทาวเราก็โดนผลกระทบเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
ค่ะ ไปเลยคุณอิด แล้วง่วนเซ้งคือชื่อ
คือมันเป็นจีนฮกเกี้ยนครับแต่ป้ายหน้าบ้านคือผมปรับเป็นจีนกลาง
ค่ะ อ๋อง่วนง่วนเชิงใช่ไหมตะกี้ชื่อเลย
ครับ ครับอันนี้หยวนเซิ่ง
หยวนเซิง
หยวนเซิ่งคือจีนกลางแต่ง่วนเซ้งนี่คือป้ายเดิม คือป้าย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 โบราณ
ค่ะเอาค่ะ อีกค่ะ
นี่ครับอันนี้ เรา trade กันทางทะเลเมื่อก่อนก็จะมี custom house อยู่ที่สะพานครับ
อืม
คอยเก็บ tax
งานศุลกากร
ครับ
เกาะลันตา
ครับผมด่านศุลกากรเกาะลันตา
แล้วก็นี่ค่ะคือวิวที่ติดริมทะเล สวยงามมากๆค่ะ โกจูนคะตอนนี้เราอยู่ที่
เกาะลันตาใหญ่
ตรงนี้บริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
ติ
ชุมชนลันตาโอทาวน์นะครับด้านย่านลันตาเมืองเก่า บ้านศรีรายา
ค่ะ
หมู่ที่สองตำบลเกาะลันตาใหญ่อำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ครับ
แล้วก็ แล้วอาหารที่เรากินวันนี้อะค่ะมันมาจากแบบหลายๆร้านใช่ไหมคะ
ครับ วันนี้ที่เราทานอาหารกันเนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็นชุมชนโบราณดั้งเดิมมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีเพราะอำเภอเก่าเนี่ยตั้งมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีแล้วจะมีที่ว่าการอำเภอหลังเก่าอยู่ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นย่านอารันตาโอทาวเป็นชุมชนโบราณก็จะมีศาลเจ้ามีร้านอาหารต่างๆมากมาย ที่นี่จะมีเอกลักษณ์ในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีกันเราจะมีการจัดงานประจำปีนะครับชื่อว่างานลานตาลันตาก็จะเอาของดีอะไรต่างๆมาโชว์กันอย่างวันเนี้ยก็จะมีการนำอาหารเมนูเด็ดของแต่ละร้านอย่างเรามานั่งร้านนี้มายุ Mayuri's Bar เนี่ยก็จะมีเมนูเด็ดของ Mayuri's Bar เช่นเมื่อกี้นะครับปลาหางแข็งอ่าย่างขุยมะพร้าวเราก็มีปลามาจากร้านชายทะเลก็มีแกงส้มแกงส้มปลากระบอกไข่อ่ามี
หมึกหวาน
ไข่ผัดหวาน นี่จากร้านเฟรชนะครับร้านดั้งเดิมก็จะมีอันนี้แกงส้มปลาเก๋า อันนี้ก็จะเป็นอ่าแกงส้มปลาเก๋าใส่ออดิบนะครับเป็นผักโบราณของภาคใต้แล้วก็อันนี้ก็เป็น
กับอ้อดิบ
หมึกผัดดำเนี่ยครับเมนูอย่างละร้านสองร้านสามร้านสองสามเมนูอันนี้เป็นปูฮะปูม้า ปูม้านึ่ง
สดสด เกาะปอ
จากเกาะปอ
ขึ้นเกาะอยู่ข้างหน้าที่
แล้วอันนี้
อันนี้ปลาเค็มสามชั้นเอ่อปลาเค็ม หมูสามชั้นต้มใส่ปลาเค็มอะฮะ
โอ้
ครับ
บอกว่าเกาะปอมันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคะ
แล้วก็มี
หน้าอยู่ข้างๆที่
ใช่ครับ
เป็นเกาะบริวารของเกาะลันตา
ครับ
ชาวบ้านจะอยู่ตรงนั้นปลูกมะพร้าวปลูกมะพร้าวกินแล้วชาวประมงที่เป็นพวกชาวเลจะอยู่เกาะปอเยอะสมัยก่อน
ปูเกาะปอต้องมาที่ร้าน
อาหารชายทะเลครับผม เมืองเก่าศรีรายาครับ
อันนี้
แกงส้มปลากระบอกไข่
อันนี้นายอำเภอนะคะมายืนยันนั่งยันและนอนยัน
สดจริงอร่อยจริงครับ
ปลามงย่างกับมะพร้าว อืม
จากคนเบื่อปลาโคตร
นายอำเภอ อยู่ตรงนี้ต้องกินเลยนะ
อร่อยเลย
ปลามงหางปลามง
คือมัน
พี่ก้อง
มันแบบ
ย่าง
พี่ก้องต้องกิน
มันแบบมันมันหอมกลิ่นไอ้ควันมะพร้าวอ่ะกาบมะพร้าวอ่ะ
ทดลองนะครับ
กินก่อน
มันทำนานเนี่ยมันกว่าจะได้มานานเนี่ย
อืม มันจะมี
ขออนุญาต
อ่า กลิ่นของกรรมวิธีในการลมควันเนี่ยย่างเนี่ย
ย่าง
มะพร้าวเนี่ยขุยมะพร้าวมันจะ มันจะหอมแล้วมันก็จะ
มันหอมนะ
หลายอย่าง
ขึ้นจมูกเลยครับแล้วก็รสชาติมันจะทำให้รสชาตินี้กลมกล่อม
นี่ คือปลานี่ไม่มีความคาวเลยนะ
ไม่มีปลาสด
ไม่มีความคาวสดมาก
ต้องบอกว่าเอ้ยใครชอบกินอีเปียกปูนป่ะ
อ่าคล้ายๆคล้าย
คือกลิ่นมะพร้าวในเปียกปูนอ่ะคือความหอมของอันเนี้ย
ๆอืม
ไม่งั้นคนที่ไม่อยู่กรุงเทพนะเขาไม่เคยกิน แบบควันหอมของมะพร้าวอ่ะเอาคิดถึงว่าเปียกปูนเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือแบบหอมมากอ่ะ
อ่านี่ต้องมากินที่ลันตา
ไม่เคยกิน กลิ่นทั้งหมดจะเข้าไปอยู่ในตัวปลา เป็นแบบกลิ่นธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่งอะไร
เอ้ย
อร่อยครับ
ปลาย่างเครื่องของชนเผ่าอูลักลาโวย
อุรักลาโว
ก็อันนี้อร่อยมาก
อืม
ไปยังเครื่อง
ก็อร่อยมาก
อร่อยมากจริงไป
เนื้อเด้ง มันเป็นบาร์บีคิวอะไรที่แบบว่า มันหอมมากเลยพี่ หอมแบบ smoke อ่ะ
นึกถึงอะไรไหมก้อนแรกเหมือนเรากินไก่ย่างเจรพันธ์สมัยเด็กๆอ่ะ
แล้วก็ เออแล้วก็
เหมือนไก่ย่างเจรพันธ์เลย แต่ว่ากลิ่นนะ
กลิ่น
เป็นเนื้อปลา
แต่ว่ามันมีกลิ่นแบบ ตรงว่ามันมีความอร่อยของมะพร้าวเขาน่าจะใส่มะพร้าวอะไรไม่รู้คั่วแล้วไปผสม
แล้วก็มามา
มาโปะอ่ะเออเหมือนมะพร้าวขูดอ่ะขูดที่จะเป็นมะพร้าวกะทิอ่ะนะอืม
กลิ่นคลาสสิกมาก
ใช่
อร่อยมาก ไม่ต้องน้ำจิ้มนะ
ห้ามจิ้ม
อร่อยเลย
ไม่ต้องน้ำจิ้มเลย
อันนี้
ปลาก็อร่อย
เนื้อปลาต้องบอกว่า ย่างมาสุกกำลังดีด้วยนะพี่ ไม่ overcook มันไม่แห้งนะ
เหมือนสเต็กแล้วไม่แห้งจุยซี่
เออสุดยอด
ปลากายของมาดาม
หอมมาก
ปลาสดเนื้อ
Madame Tuang The Journey
ถึงมื้อเช้าที่แสนสดใสที่เกาะลันตา โรงแรม Pimalai Resort and Spa วิวหลักล้าน อาหารเช้าบุฟเฟ่นานาชาติหลากหลายให้เลือกน้ำผลไม้สกัด หรือจะสั่งเมนูไข่ต่างๆ ที่เขาทำกันทีละจานก็ได้ เป็นวันที่มีความสุขมากๆ และบอกกับตัวเองว่าฉันรักเมืองไทยเหลือเกิน พิเศษกว่านั้นมีแชมเปญเสิร์ฟกันตั้งแต่เช้าเลยในสไตล์ฝรั่ง
เชียร์ค่ะ
มาถึงเมนูอาหารเช้าสไตล์ไทยมุสลิมที่ร้านกนกวัน เป็นอาหารพื้นถิ่นปีกไก่ทอด ข้าวยำ และแกงต่างๆ แกงเหลืองแกงไตปลา มีให้เลือกกันสารพัด ข้าวหมกไก่ ข้าวมันไก่ก็มีนะ ข้าวคลุกกะปิข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวต้มมัด และก็ข้าวเหนียวหน้าต่างๆ ผัดหมี่ โรตีที่เสิร์ฟมาพร้อมกับแกงต่างๆ หรือจะเป็นโรตีทาเนยโรยน้ำตาล และราดนมข้นก็มีชาไทย กาแฟร้อน ขนมจีนน้ำยาหรือจะขนมจีนแกงไตปลาก็มีค่ะ ราคาย่อมเยาตั้งแต่ ยี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาทของเขาอร่อยจริงๆค่ะ ต้องลองแวะ ร้านกาแฟสุดฮิต ร้านนี้จะเป็นร้านที่นิยมมากๆ Escape Café อยู่ในส่วนของโรงแรม Long Beach Chalet ร้านนี้มีวิวหาดส่วนตัวยาวสุดสายตาเลยค่ะ นั่งดื่มกาแฟชิลๆบรรยากาศดีๆแบบนี้ แล้วใครจะไม่รักที่นี่ล่ะคะ
ทริปกระบี่นะคะ ครั้งนี้ก็จบลงอย่างสวยงาม ต้องบอกเลยว่ากระบี่เป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ ทั้งธรรมชาติที่สวยงามเกาะต่างๆ เป็นศูนย์รวมของแหล่งวัฒนธรรมทางอาหารทางวัตถุดิบพื้นถิ่นที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อร่อยมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ Madame Tuang ด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปที่ไหน อยากให้พาไปที่ไหน ก็คอมเมนต์มาได้เลย ทริปนี้บายจากกระบี่ค่ะ